คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้กระผมจะมารีวิวการหารายได้เสริมง่ายๆในโทรศัพท์มือถือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และวิดีโอนี้ไม่มีเจตนาที่จะส่งเสริมในด้านไม่ดีแต่อย่างใด หากดูแลวชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวิทยาทั่วไลหลุนกันทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut และในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดู เก้า แอปพลิเคชันออนไลน์ที่สามารถเล่นเกมเราได้เงินจริง และที่สำคัญสามารถถอนเข้า True Money Wallet แบบนี้ จะมีแอปพลิเคชันไหนบ้างที่น่าสนใจ น่าเล่นน่าลองกันขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวเต็มพร้อมๆกันเลยจ้า Let's go อ่าแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยจากขอขอบคุณมากเลยนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักของผมอ่าและที่สำคัญในคลิปวิดีโอนี้เราก็มีแจกอั่งเปาแบบนี้ อยากรับอั่งเปาฟรีๆแบบนี้กิจกรรมแจก True Money Wallet แบบนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับผมให้ครบ หนึ่งร้อยไลค์แล้วกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วย ส่วนรายละเอียดกิจกรรมก็จะอยู่ที่ท้ายคลิปวิดีโอนี้นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปที่แอปพลิเคชันแรกต้องบอกก่อนว่าในวันนี้เราจะมารีวิวทั้งหมด เก้า แอปพลิเคชันออนไลน์ที่สามารถเล่นเกมเราได้เงินจริงฟังไม่ผิดครับท่านผู้ชม ซึ่งแอปเหล่านี้เนี่ยเราเคยรีวิวกันไปแทบจะหมดแล้ว แต่ทีนี้ท่านผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปรวมอีกหนึ่งครั้งนะครับผมแบบจะหนักจะเต็มจุใจกันไปเลย วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปนะครับรวบรวม เก้า แอปพลิเคชันนะครับผมและที่สำคัญสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมโหลดปุ๊บถอนปั๊บโหลดปั๊บถอนปุ๊บปุ๊บกันเลยทีเดียวนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะจ้าว่าคลิปวิดีโอนี้เราอาจจะต้องแบ่งเป็นสอง part นะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปอย่างคลิป สิบ แอปคราวที่แล้วเนี่ยมันยาวเกินไปนะบางทีอาจจะดูไม่มันนะผมก็อาจจะแบ่งเป็นสอง part นั่นเองนะครับลงทีละวันทีละวันนะฮะผมถ้าพร้อมกันแล้วที่จะไปพบกับ เก้า แอปพลิเคชันที่เล่นเกมได้เงินจริง Let's go ครับกับแอปพลิเคชันที่หนึ่ง มาที่แอปพลิเคชันที่หนึ่งครับผมอ่าและแอปพลิเคชันที่หนึ่งของเรานะครับเปิดประเดิมเลยนั่นก็คือนี่เลยครับผม Golden Knife Aim Well นะครับผมแอปพลิเคชันเล่นเกมได้เงินจริงของค่าย Fitness Dev Team เราเคยรีวิวนะครับรวมประมาณ ห้าถึงหก แอปไปแล้ว แต่คราวนี้เราจะจัดหนักจัดเต็ม เก้า แอปพลิเคชันที่สามารถดาวน์โหลดปุ๊บได้เงินจริงปั๊บๆเลยนะครับอ่ะผมขอเกริ่นหน่อยสำหรับแอปพลิเคชันแรกนะครับผมแล้วก็อันหลังเนี่ยก็จะเริ่มไม่ได้เกริ่นเยอะแล้วเนาะต้องบอกก่อนว่าแอปของค่ายนี้เป็นค่ายที่ดีมาก เมื่อดาวน์โหลดไปเนี่ยท่านผู้ชมสามารถถอนขั้นต่ำเพียงแค่หนึ่ง wallet หรือ หนึ่ง บาทเลยนะครับและจะบอกให้ถ้าท่านผู้ชมดูคลิปวิดีโอนี้จบทั้งสอง อี พี นะครับมี เก้า แอปท่านผู้ชมได้เงินฟรีๆเลยโหลดปุ๊บเก้า wallet หรือ เก้า บาทเลยนะครับและมันสามารถทำเงินสูงสุดนะมากกว่า หนึ่งร้อย wallet ใน เก้า แอปนี้เลยนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นตามความขยันของท่านผู้ชมนะแอป Golden Knife นะครับเราเคยรีวิวไปแล้วนะครับมียอดดาวน์โหลดถึง หนึ่ง ล้านบวกๆเลย จะเป็นอย่างไรภายในแอปเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่แอปพลิเคชัน Golden Knife เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จะบอกให้ว่านะครับผมเมื่อเราดาวน์โหลดมาเนี่ยนะ มันก็จะสามารถถอนขั้นต่ำได้เลยนะครับ คือหนึ่ง wallet นะ จะเป็นการถอนของผู้ใช้ใหม่นั่นเองนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมได้เข้ามาเล่นก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ได้รีวิวไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยใครที่เข้ามาแล้วหน้าตาไม่เป็นแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถไปดูคลิปเต็มๆได้ ซึ่งผมจะรีวิวแล้วก็ทิ้งเป็นคลิปวิดีโอไว้ที่คำอธิบายของคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์นั่นเองนะครับ เอาล่ะผมจะอธิบายง่ายๆเลยนะครับ เมื่อสมมติท่านผู้ชมเข้ามาหน้านี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมเมนูง่ายๆเลยนะ ทางขวาบนจะมีคำว่าเพชรนะครับ ซึ่งเพชรตัวนี้แหละเราสะสมแล้วแลกเปลี่ยนเป็นเงินณตอนนี้ผมมี ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ คือผมนั่งเล่นนั่นเอง ผมเคยถอนจากแอปนี้ไปแล้ว หนึ่ง บาทนะครับ แล้วก็ผมก็เล่นมาพูดตรงๆนะครับ ใช้เวลาแค่ไม่ถึง สิบ นาที เราได้มาอีกประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ หรือประมาณ หนึ่งร้อย เพชร ซึ่ง หนึ่งร้อย เพชรจะเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับสำหรับแอปค่ายนี้นะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อย เพชร หนึ่งร้อย เหรียญทอง หนึ่งร้อย บัตรเขียว อะไรแบบนี้นะ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับผม ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงไปที่ถอนเงินด้านขวาบนเลย แตะไปปุ๊บนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ย้ำเลยนะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ เราสามารถถอนนะครับผมเป็นของผู้ใช้ใหม่ขั้นต่ำหนึ่งบาทได้เลยนะครับ โหลดแอปปุ๊บนะครับ มันจะมีเหมือนกล่องของขวัญขึ้นท่านผู้ชมเปิดดู เมื่อเปิดดูเนี่ยจะมีโฆษณาหรือไม่บางทีเราจะได้เหรียญเลยนะครับ เราก็สามารถรับเงินได้ฟรีๆนั่นเองนะฮะ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม จะมีคำว่าถอนนะครับ แล้วก็เป็นบัญชีของฉัน ซึ่งตอนนี้ผมมี หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทนะครับ แล้วก็มีเพชรจำนวน หนึ่งร้อยห้า เพชร อย่างที่บอกไปว่า หนึ่งร้อย เพชรจะเท่ากับ หนึ่ง บาทนั่นเองนะครับผม วิธีการถอนจะมีของ True Money Wallet อย่างเดียว แต่สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว เฮ้ยทำไมของผมไม่เป็น True Money Wallet ทำไมของผมเป็นอย่างอื่นล่ะพี่ อย่างของผมเป็นอย่างอื่นแบบพวกเป็น PayPal หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ True Money Wallet อันนี้ต้องบอกก่อนว่าส่วนน้อยนะที่จะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าส่วนมากจะเป็น True Money Wallet ท่านผู้ชมก็ลองไปดูก่อนนะครับว่ามันสามารถถอนได้ไหมอะไรยังไงนะครับผม มากันต่อที่ขีดจำกัดการถอนนั่นเองนะครับ ขีดจำกัดการถอนนะครับก็คือว่าเราสามารถถอนจำนวนเงินไหนได้บ้าง ขั้นต่ำคือหนึ่ง wallet หรือ หนึ่ง บาทนะครับ มากสุดเนี่ยสูงสุดคือ สามพัน บาทหรือ สามพัน wallet เลยนั่นเอง โดยแต่ละการถอนนะครับมันจะมีเงื่อนไขของตัวมันเอง อย่างเช่นหนึ่ง wallet นะครับก็คือต้องเข้าสู่ระบบเป็นเวลา หนึ่ง วันติดต่อกัน วิธีง่ายๆก็เพียงแค่กดปุ่มเขียวๆเช็คอินเข้าไป เราก็จะสามารถถอนเจ้าตัวตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งณตอนนี้ผมมีอยู่นะครับหนึ่ง wallet พอดีอ่าเดี๋ยวเราจะมาถอนให้ดูกันเลยนะครับว่ามันจะได้จริงไหม เมื่อเราดูโฆษณาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้จากปุ่มเขียวๆจะกลายเป็นสีเทาเป็นที่เรียบร้อย และปุ่มถอนด้านล่างขึ้นสีเขียวแสดงว่าเราสามารถถอนเงินได้นั่นเองนะฮะ เอาล่ะ ผมจะถอนเงินให้ดูเลยนั่นเองนะครับผมวิธีการถอนก็ง่าย ๆเลย เรากดถอนเลยครับ เมื่อกดถอนเสร็จปุ๊บนะครับเขาจะขึ้นเป็น เออจริงๆถ้าสมมุติว่าใครที่ดาวน์โหลดแอปมาใหม่นะครับมันจะขึ้นให้กรอกเป็นเบอร์ True Money Wallet ของท่านผู้ชมก็สามารถกรอกได้เลยนะหลังจากนั้นเช็คให้เรียบร้อยก่อนเพราะถ้าสมมติกรอกผิดไปแล้วกดยืนยันมันจะไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะครับหลังจากนั้นเมื่อเข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับใบสมัครการถอนเงินอะไรประมาณนี้เราก็เช็คเลยนะครับว่าขีดจำกัดการถอนเราถอนเท่าไหร่หนึ่ง wallet ใช่ไหมวิธีการถอน True Money Wallet ใช่ไหมบัญชีของฉันนะครับก็ดูให้ดีๆเลยว่าใช่เบอร์ตัวเองหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นกดส่งใบสมัครเลยครับผมเมื่อเรากดส่งใบสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะขึ้นว่าถอนสำเร็จนะครับแล้วก็กดยืนยันเมื่อเรากดยืนยันเป็นที่เรียบร้อยไปที่ขวามือบนเลยครับท่านผู้ชมมันจะมีเหมือนเป็นรูปรูปนาฬิกาวนๆหมุนๆอยู่นะครับแตะเข้าไปเลยเมื่อเราแตะมาเป็นที่เรียบร้อยมันคือหน้าบันทึกของฉันหรือบันทึกการถอนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้มันขึ้นว่าความสำเร็จถ้าขึ้นว่าความสำเร็จเขียวๆแบบนี้แสดงว่าสามารถถอนเงินเข้าแล้วนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าค่ายนี้ที่ผมมาแนะนำในวันนี้ต้องบอกว่าเด็ดจริงๆเพราะว่าสามารถถอนเงินได้จริงถอนเงินเร็วมากๆนะครับถอนไม่ถึงหนึ่งวิก็เข้าแล้วครับท่านผู้ชมผมจึงนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจว่าท่านผู้ชมจะเล่นไม่เล่นแต่อย่างที่บอกไปดาวน์โหลดมาปุ๊บทั้งเก้าแอปนี้สามารถถอนได้จริงๆนะครับเพราะว่าผมรีวิวทุกครั้งถอนปุ๊บเข้าปั๊บจริงๆนะครับผมโดยหากจะถอนจริงไม่จริงเดี๋ยวผมจะขึ้นสลิปให้ดูนะครับผมอ่าซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถเปรียบเทียบดูได้นะครับว่าสลิปนี้กับเวลาที่ผมถอนคือประมาณตีหนึ่งเนี่ยมันตรงกันไหมนั่นเองนะครับไม่เป็นการเสียเวลามาดูที่ตัวเกมกันต่อเลยนะครับซึ่งการถอนเนี่ยผมอาจจะรีวิวแค่แอปแรกนะครับผมแบบลงรายละเอียดลึกส่วนแอปต่อๆไปการถอนก็คล้ายๆกันแต่ว่าผมก็จะลง detail ให้หน่อยหนึ่งแล้วกันนะแอปนี้ชื่อว่า Golden Knife นะครับวิธีการเล่นง่ายมากๆกดเริ่มเกมเลยนะครับเมื่อกดเริ่มเกมมานะครับก็จะมีตรงนี้เห็นไหมท่านผู้ชมเป็นไม้ไม้หมุนๆอ่าง่ายๆเลยเราก็เพียงแค่กดไปเลยนะครับผมถ้าโดนเพชรก็ดีนะท่านผู้ชมเพราะว่าเราจะได้เพชรขึ้นมาฟรีด้วยนั่นเองอ่าเมื่อเราทำการยิงเพชรหมดนะครับผมหรือว่าผ่านเลเวลไปนะครับเขาก็จะมีกล่องสมบัติขึ้นมาแบบนี้ผมแนะนำว่าให้เปิดนะครับเพราะว่าเมื่อเราเปิดจะมีวิดีโอหรือโฆษณาขึ้นมาเมื่อเราดูโฆษณาเสร็จเนี่ยเราจะได้เป็นเพชรนะซึ่งเพชรเนี่ยเราก็สามารถสะสมแลกเป็นเงินได้นั่นเองครับเมื่อเราดูโฆษณาเป็นที่เรียบร้อยเราได้มาเลยเห็นไหมครับ สี่จุดห้า เพชรซึ่งถามว่าเยอะหรือน้อยต้องบอกก่อนว่ามันไม่น้อยท่านผู้ชมมันเยอะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเมื่อกี้ตอนแรกตอนนู้นน่ะเรามีอ่าเหลือประมาณห้าเพชรอะไรประมาณนี้ตอนนี้เราขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง บาทนะครับหรือว่าสิบเพชรแล้วเราก็สะสมเพียงแค่เก้าสิบเพชรเราก็สามารถที่จะได้อีกหนึ่ง wallet แล้วนะครับผมและที่สำคัญเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิควิธีการเล่นกันดีกว่าว่าถ้าจะเล่นของเกมค่ายนี้เนี่ยจะเล่นแบบไหนบอกก่อนนะว่าเทคนิคนี้ผมได้พูดกันไปแล้วนะครับและเป็นเทคนิคที่ผมบอกเลยว่าดีมากๆต้องบอกว่าแอปพลิเคชันของค่าย Fitness Dev Team แล้วก็ โฟร์ Fun Club ที่ผมรีวิวในวันเนี้ยนะครับที่เราจะได้เจอกันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการถอนคล้ายๆกันคือเหมือนกันทุกอย่างนะครับอย่างแรกเลยคือถอนเร็วมากถอนได้จริงๆนะครับผมสามารถดาวน์โหลดมาปุ๊บถอนได้ปั๊บวันนี้ผมรีวิวทั้งหมดเก้าแอปซึ่งถ้าท่านผู้ชมเล่นเนี่ยครับก็จะได้เก้า wallet นะครับเป็นแบบโหลดปุ๊บได้เงินปั๊บเลยผมแนะนำนะครับให้เล่นแอปละสิบ wallet นะครับไม่เกินนี้เพราะว่าอะไรถ้าเราเล่นแบบไปไกลมากกว่านี้สะสมไปไกลมากกว่านี้มันอาจจะดูเล่นยากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่า ค่อยๆเล่นนะครับไปถึง สิบ wallet นะครับแต่แอปแต่แอปแต่แอปสิบ wallet เราเล่น เก้า แอปนะครับเราก็ได้ เก้าสิบ wallet หรือ เก้าสิบ บาทกันแล้วนะครับท่านผู้ชมซึ่งถือว่าเยอะมากๆนั่นเองนะครับผมผมย้ำก่อนนะว่าแต่ละแอปนะครับใช้เวลาประมาณสัก ห้า วันถึง เจ็ด วันประมาณนี้ แต่ถ้าท่านผู้ชมแบบไม่ค่อยได้เล่นบ่อยอาจจะใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับประมาณนี้นะครับแล้วแต่ความขยันของท่านผู้ชมนะนะครับแต่ว่าแต่ละแอปเนี่ยผมแนะนำให้ถอนขีดจำกัดเลยเนี่ยคือ สิบ wallet ถึงแม้มันจะมีอุ้ย สองพัน สามพัน อะไรแบบนี้แต่ผมแนะนำว่าแอปละสิบ wallet เนี่ยคือที่มันจะจ่ายแบบจริงๆแน่นอนนั่นเองนะครับ มากันต่อที่แอปพลิเคชันที่สองครับผมและแอปพลิเคชันที่สองในวันนี้นะครับนั่นก็คือนี่เลยครับผม Walk หว่านั่นเองแอปพลิเคชันที่ต้องบอกว่าแค่เดินแค่วิ่งก็รับเงินฟรีๆแล้วหรือเพียงแค่ขยับตัวก็รับเงินฟรีๆแล้วครับผมแอปพลิเคชันนี้เป็นของค่าย Fitness Dev Team เช่นเดียวกันกับแอปพลิเคชันที่หนึ่งนะครับผมมียอดดาวน์โหลดประมาณ ห้าพัน บวกๆเพราะเป็นแอปพลิเคชันใหม่ๆมากๆจริงๆจะเป็นอย่างไรนั้นเข้าไปเลยครับตอนนี้เราเข้ามาสู่แอปพลิเคชัน Walk หว่าไปที่เรียบร้อยแล้วลักษณะของแอปนี้ไม่ได้ยากเลยครับท่านผู้ชมเพียงแค่ท่านผู้ชมเดินเดินวิ่งวิ่งเดินเดินวิ่งวิ่งท่านผู้ชมก็สามารถรับเงินฟรีได้แล้วนั่นเองนะครับผมโดยต้องบอกก่อนว่าแอปพลิเคชันนี้ถ้าหากท่านผู้ชมอยากจะดูรีวิวเต็มผมก็จะทิ้งลิงก์นะครับที่เป็นลิงก์รีวิวของคลิปวิดีโอนี้หรือแอปพลิเคชันนี้เต็มๆไว้ได้นะครับจะมีรายละเอียดครบถ้วนมากกว่าอย่างที่บอกไปว่าแอปแรกอาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยแอปที่สอง สาม สี่ ห้าเราจะไปแบบรวดเร็วนะครับวิธีการถอนเงินไปได้ง่ายๆเลยครับขวาบนจะมีเหมือนรูปน้ำตาลแกะนะครับเป็นรูปฝ่าเท้าเราแตะเข้าไปเลยนะครับเมื่อแตะเข้ามาแล้วท่านผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้ผมมีอีก หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทเพราะอะไรนะหรอเพราะว่าผมเล่นนั่นเองนะครับผมบอกแล้วว่าผมโหลดมาเนี่ยผมรีวิวไม่ใช่ว่าผมรีวิวเสร็จปุ๊บผมจะไม่เล่นนะผมเล่นจริงๆครับเพราะแอปนี้ดีจริงๆวิธีการถอนก็ถอนเหมือนกันเลยนะครับซึ่งผมอาจจะไม่ได้มาถอนให้ท่านผู้ชมดูแต่ว่าเราให้ดูประวัติเราเคยถอนกันจริงๆแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้ถอนก็ได้แต่เราจะรีบรีวิวนะวิธีการหาเหรียญของแอปพลิเคชันนี้ง่ายมากท่านผู้ชมเห็นเจ้าตัวฝ่าเท้าที่เป็นเหรียญทั้งสี่อันไหมครับท่านผู้ชมสามารถแตะเพื่อกดดูโฆษณาได้เลยเมื่อดูโฆษณาเสร็จเนี่ยเราก็จะได้เหรียญนะครับผมนำไปแลกได้ส่วนวิธีที่สองนะครับคือการขยับการเดินนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าไอ้ตัวปุ่มรับเหรียญมันเป็นสีเทาอยู่นะครับมันจะมีตัวล่างๆเล็กๆเขียนว่าศูนย์ทับสิบนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าเราจะต้องขยับเคลื่อนไหวให้เลขเนี่ยมันขึ้นนะครับสิบทับสิบเราก็สามารถดูโฆษณาหนึ่งอันและเราก็จะสามารถที่จะรับเหรียญได้นั่นเองนะครับผมอ้าววิธีง่ายๆผมเคยบอกเทคนิคซึ่งเรามีเทคนิคแบบหูขั้นสุดๆที่สามารถให้ก้าวมันขึ้นเร็วๆได้เดี๋ยวผมก็จะทิ้งมาให้ดูเหมือนกันวิธีการเล่นก็เคาะเคาะเคาะไปเลยครับท่านผู้ชมปัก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 ตัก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  ตัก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 อ่าเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าเห็นไหมก้าวมันขยับขึ้นแล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปวิ่งไม่จำเป็นต้องไปเดินแต่สำหรับใครที่ออกกำลังกายอยู่แล้วเปิดแอปนี้ไปด้วยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับน้องๆหลายท่านพี่ๆหลายท่านที่ดูผมรีวิวสามารถถอนเงินได้จริงๆนะครับแล้วรับไปหลาย wallet กันแล้วทีเดียวนั่นเองนะอ่าทีนี้เราเมื่อเราครบใช่ไหมเราก็กดรับเหรียญได้เลยครับเมื่อเราดูโฆษณาไปเรียบร้อยเห็นไหมครับเราจะได้รับเหรียญมาเมื่อได้รับเหรียญมาเหรียญก็จะเข้าตรงนี้นั่นเองนะครับ มากันต่อที่แอปพลิเคชันที่สามครับและแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า Puzzle Cube นั่นเองนะครับผมแอปพลิเคชันสายน่ารักมุงมิงมุงมิงเล่นเกมได้เงินจริงนะครับผมเป็นของค่าย Fitness Dev Team เช่นกันนั่นเองนะครับมียอดดาวน์โหลดมากกว่า ห้าแสน ดาวน์โหลดไปแล้วนั่นเองนะซึ่งอย่างที่บอกไปตั้งแต่แอปหนึ่งแอปสองสามารถดาวน์โหลดปุ๊บแล้วได้เงินจริงๆนะครับผมดาวน์โหลดปุ๊บได้เงินเลยเอาล่ะไม่เป็นการเสียเวลาเข้าแอปกันเลยครับตอนนี้เราเข้ามาสู่แอปพลิเคชัน Puzzle Cube เป็นที่เรียบร้อยต้องบอกก่อนว่าแอปพลิเคชันนี้เล่นง่ายมากกดเริ่มเกมไปนะครับเมื่อกดเริ่มเกมมาตอนนี้ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าผมเล่นมาถึงเลเวลยี่สิบสองแล้วนะถึงบอกไงว่ามันสนุกแล้วก็เล่นได้จริงนะครับวิธีการถอนเงินเลยก่อนแรกนะครับด้านขวาบนเป็นรูปน้ำตาลแกะรูปดาวกดเข้าไปนะครับท่านผู้ชมก็สังเกตเลยนะครับเห็นไหมมันก็จะมีนี่เห็นไหมเป็นเจ้าตัวเอ่อเหมือนกันเลยลักษณะคล้ายๆกันแล้วผมก็เคยถอนไปสองรอบนะครับเห็นไหมนี่อ่าวิธีการเล่นง่ายมากนะครับแตะเข้าไปเลยนะครับมันจะเป็นเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทีนี้เนี่ยมันอันนี้ผมมาเลเวลยี่สิบสองแล้วนะอ่ะกดเริ่มเลย สนุกแล้วก็น่ารักมากๆสำหรับเกมของค่ายนี้ต้องบอกเลยนะครับตรงนี้เขาบอกว่าเป้าหมายของผมคือต้องการที่จะให้น้ำแข็งนะครับแตกทั้งหมดแปดก้อนนะครับเอาล่ะท่านผู้ชม let's go เลยครับผมเลือกให้ดีๆอุ้ยเอายังไม่ทันได้กดอะไรเลยนี่อยู่ดีก็แตกปรึมมาเลยนะครับปรึมปรึมปรึมเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยนี่แน่ แล้วมีทั้งหมดนะครับโอกาสทั้งหมดยี่สิบสามครั้งนะครับเห็นทางซ้ายบนไหมฮะประมาณนั้นเลยชดึมชดึมปึ้มเรียบร้อยครับตอนนี้เราผ่านเรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมง่ายมากๆครับท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่าง่ายมากๆนะครับแค่นี้เราก็สามารถรับเหรียญฟรีๆได้แล้วเมื่อเราผ่านหนึ่งด่านเห็นไหมครับจะมีกล่องของขวัญขึ้นก็กดดูโฆษณาได้เลยเมื่อเราทำการดูโฆษณาเนี่ยเราได้เหรียญมาฟรีๆแบบนี้แล้วนั่นเองนะครับต้องบอกว่าแอปพลิเคชันนี้ไม่ยากเลยนะครับแถมสนุกแล้วก็เพลินด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้าอยากจะแบบไม่ได้เอามาเอาตังค์เล่นแบบชิวๆผมว่าก็สนุกเหมือนกันนั่นเองนะครับ เอาเลยครับเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับการมารีวิวแอปพลิเคชันเก้าแอปพลิเคชันออนไลน์ที่สามารถเล่นเกมแล้วได้เงินจริงนะครับเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมสนุกบันเทิงน่าเล่นน่าติดตามมากน้อยขนาดไหนสำหรับผมเองนะครับอย่างที่บอกไปผมแนะนำเลยเพราะว่าสองค่ายนี้ไม่ว่าจะเป็น Fitness Dev Team โฟร์ Fun Club สามารถดาวน์โหลดปุ๊บแล้วก็สามารถถอนได้จริงถ้าท่านผู้ชมเล่นทั้งหมดเก้าแอปก็จะได้เก้า wallet เลยนะครับแค่ดาวน์โหลดนะย้ำว่าแค่ดาวน์โหลดนะที่ผมแนะนำคือเล่นสูงสุดเนี่ยคือสิบ wallet แบบชิวๆเลยนะครับแต่ละแอปแต่ละแอปเก้าแอปก็เก้าสิบ wallet แล้วนะท่านผู้ชมเยอะมากๆนะครับส่วนการรีวิวในวันนี้นะครับผมทั้งสอง อี พี เนี่ยท่านผู้ชมจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นะครับผมเพียงแค่เป็นการรีวิวมาแนะนำนะครับเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจว่าท่านผู้ชมจะเล่นดีไหมว่าแอปแนวนี้เล่นดีกันไหมนะอะไรแบบนี้ผมก็มาเล่นให้ดูแล้วนั่นเองนะครับเอาแหละแต่ที่สำคัญแน่นอนว่าในคลิปวิดีโอนี้ไม่ว่าจะเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง เรามีแจกอั่งเปากันเว้ยเฮ้ยกิจกรรม True Money Wallet แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับผมวิธีการแจกอั่งเปาที่เหมือนกันเลยสำหรับสองคลิปวิดีโอนี้นะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมกดไลค์ให้ครบหนึ่งร้อยไลค์ภายใน สามสิบ นาทีนะครับผมเมื่อครบ สามสิบ นาทีหลังจากลงคลิปวิดีโอนี้เป็นที่เรียบร้อยผมก็จะนำลิงก์อั่งเปามาไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมแน่นอนนะครับฝากช่วยกันสนับสนุนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนั่นเองนะและแน่นอนถ้าหากวันนี้ผมผิดพลาดการใดไปนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลยนะฮะและที่สำคัญวันนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยจากขอขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักของผมเอาเลยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า see you ในคลิปครับจุ๊บๆงอนว่ะบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายนะ